JohnDillinger อาชญากรผู้โด่งดังในหน้าประวัติศาสตร์อเมริกา สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Memorandum สิ่งนี้ที่ระลึกถึง วันที่ 22 กรกฎาคม เป็นวันครบรอบการเสียชีวิตของ JohnDillinger หนึ่งในอาชญากรที่โด่งดังและเป็นที่รู้จักมากที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกา เขาคือหัวหน้าแก๊งโจรปล้นธนาคารในช่วงยุคเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ GreatDepression ในทศวรรษ 1930 ที่สร้างความหวาดกลัว และทำให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองต้องปวดหัวไปทั่วประเทศ แม้จะเป็นอาชญากร แต่เรื่องราวชีวิตของเขากลับเป็นที่สนใจของผู้คนจำนวนมาก จนกลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขาน และนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์หลายต่อหลายครั้ง ชีวิตของ JohnDillinger เต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าเหลือเชื่อ และแง่มุมที่สะท้อนให้เห็นถึงยุคสมัยนั้นคือ แม้จะเป็นอาชญากร แต่ดิลิงเจอร์มักจะถูกมองว่าเป็นโรบินฮูดในสายตาประชาชนบางกลุ่ม เพราะเขาปล้นธนาคารซึ่งเป็นสถาบันที่ถูกมองว่าเป็นสาเหตุของความทุกข์ยากในยุคเศรษฐกิจตกต่ำ เขาไม่เคยทำร้ายลูกค้าธนาคาร และมักจะแสดงท่าทีสุภาพทำให้เขามีแฟนคลับอยู่ไม่น้อย JohnDillinger มีชื่อเสียงโด่งดังจากการหลบหนีออกจากคุกที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ถึง2ครั้ง ครั้งหนึ่ง เขาหลบหนีจากคุกในอินเดียนา โดยใช้ปืนปลอมที่ทำจากไม้ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความฉลาดและไหวพริบปฏิภาณของเขา การกระทำของดิลิงเจอร์ทำให้เขากลายเป็นเป้าหมายหลักของหน่วยงานสืบสวนกลางสหรัฐ หรือ FBI ที่เพิ่งก่อตั้งขึ้นมาใหม่ในขณะนั้น การไล่ล่าดิลิงเจอร์ถือเป็นภารกิจสำคัญที่ทำให้ FBI ได้รับความเชื่อถือและอำนาจมากขึ้นอีกด้วย ชีวิตของดิลิงเจอร์มาถึงจุดจบที่โรงภาพยนตร์ไบโอกราฟในชิคาโก เมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม 1934 เขาถูก FBI สุ่มยิงเสียชีวิต หลังจากถูกหักหลังโดยผู้หญิงชุดแดง ซึ่งเป็นคนรักของเขาเอง เรื่องราวของดิลิงเจอร์สะท้อนให้เห็นถึงความวุ่นวายทางสังคม ในยุคเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ในอเมริกา ในแง่มุมหนึ่ง เขากลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อต้านอำนาจของสถาบันที่ถูกมองว่าไม่เป็นธรรม ในอีกแง่มุมหนึ่ง เขาก็เป็นตัวอย่างของผลลัพธ์ที่ตามมาจากการเลือกเส้นทางที่ผิดพลาด ผลกระทบจากเรื่องราวของเขาไม่เพียงแต่ทำให้ประวัติศาสตร์อาชญากรรมของสหรัฐเปลี่ยนไป แต่ยังส่งผลต่อการพัฒนากฎหมาย และการทำงานของหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายอีกด้วย ชีวิตของดิลิงเจอร์สอนให้เราเห็นว่า ไม่ว่าเราจะเลือกเส้นทางแบบไหน ผลลัพธ์ที่ตามมาย่อมมีเสมอ การเรียนรู้จากความผิดคาดของคนอื่นเป็นสิ่งสำคัญ อย่ากลัวที่จะล้มเหลว เพราะอย่างน้อยมันก็เป็นประสบการณ์ชีวิตที่สอนให้เราได้เรียนรู้และปรับปรุง เพราะโลกนี้ช่างกว้างใหญ่ซะเหลือเกิน ร่วมเรียนรู้ไปด้วยกันกับ Nefertytie สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ